ขอขอบคุณช่องอสุกิแฟนครับที่เข้ามาช่วยโปรโมทช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอสดับเบิลยู อี comic
มะ มัน มันเป็นของจริง เยี่ยมมันได้ผล ถ้านี่เป็นอีกโลกหนึ่งแล้วก็ หมายความว่าผมทำมันสำเร็จสินะ ในที่สุด ในที่สุดผม
Skill ของเขาคือความตาย การผจญภัยแบบย้อนเวลาในต่างโลก chapter หนึ่ง
ฟูฟูฟู นายไม่สามารถหนีไปไหนได้ ผมจะชำแหละด้วยมีดเล่มนี้ นายจะต้องเสียใจ ผมอากิโตะที่เป็นฮีโร่ได้ถูกอัญเชิญมายังที่แห่งนี้ เยี่ยม พวกมันค่อนข้างสดเลยล่ะ เบื่อโว้ย ไม่ไปตามที่ต้องการเลย ความโกง ฮาเลม การผจญภัย มันต้องเป็นโลกที่มีสามอย่างนี้สิ
พูดเรื่องอะไรนะ
แต่เมื่อผมมาถึงที่นี่ก็ถูกสลามขังไว้ แถมยังจัดการพวกมันไม่ได้อีก ไม่มีใครให้ผมเข้าร่วมปาร์ตี้ด้วย เพราะผมมันอ่อนแอเกินไป ผมไม่สามารถทำ quest ล่ามอนคนเดียวได้ ตอนนี้ผมไม่มีเงินแล้ว ทำ quest รายวันเพื่อจ่ายค่าอาหาร ไม่เห็นรู้เรื่องเลย ผมโดนหนังสือหลอก
เออ ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไร แต่ดูนั่นสิ มีทีมอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
พวกเขาดูเหมือน
ทำไมกันล่ะ พวกเขาก็ดูน่าหลงใหลดีนี่ครับ
นั่นแหละเหตุผล
อย่างไรก็ตาม ไปเก็บผักเพิ่มได้แล้วนะครับคุณน่ะ ราชาแห่งการเก็บผัก
หยุดเรียกชื่อนั้นได้แล้ว
ขอโทษนะ คุณใช่ราชาเก็บผักหรือเปล่า
มันคงเป็นเรื่องตลกสำหรับคุณสินะ
<laughs> ยินดีที่ได้รู้จักนะ ชื่อของฉันคือลีดีนาเอสโทรเลีย ฉันรอที่จะพบเธออยู่นะ
ปปปผมเหรอ
อากิโตะซัง
ครับ
โปรดรับฟังพวกเราด้วย
เธอใกล้ไปแล้ว
ฉันลีลีน่าเป็นพระ ฉันเทียลูเทอร์เป็นอัศวิน เรียกฉันว่าเทียก็ได้ เจ้าเงียบนี่เป็นนักอัญเชิญ ชื่ออิโนริผู้ถูกสาปพวกเราสามคนอยากให้เธอเข้าร่วมปาร์ตี้พวกเราน่ะ
นี่แหละพล็อตเรื่องที่ผมต้องการสตรีบริสุทธิ์ที่มีร่างกายเป็นเด็ก ทั้งไร้เดียงสา และมีเสน่ห์เหมือนไอดอล
<laughs>
และพี่สาวที่ต้องการความพึ่งพาเรือนร่างของเธอที่มองผ่านเสื้อคลุมก็รู้ได้ทันที และก็เด็ก ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเขาสักเท่าไหร่ เหมือนเขาจะจ้องผมแฮะ นี่แหละเพราะทางเรื่องที่อยากเจอ คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องรอนานแค่ไหน ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างผมแล้ว
เอาล่ะ มาคุยเรื่องรายละเอียดกันเถอะ
quest rank C ผมไม่เคยทำ quest ระดับนั้นมาก่อนเลย
ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ พวกเราก็เป็นนักผจญภัย rank D เหมือนกัน โดยปกติถ้าจะทำ quest rank C ก็ต้องอยู่ rank C หรือว่าสูงกว่านั้น แต่ถ้าในปาร์ตี้ของเธอครบสี่คน หรือใครคนใดคนหนึ่งอยู่ rank C ก็สามารถทำ rank C ได้เหมือนกันแล้วนะ
มันจะดีเหรอ ถ้าพวกเราทำ quest rank D แค่สี่คน
ใช่แล้วล่ะ อ่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอก ตอนนี้มี quest rank สี่มากเป็นพิเศษ ถึงแม้ว่าพวกเราจะทำ quest ได้ rank D แต่รางวัลก็ยังน้อย
พวกเราต้องการคนที่สี่เพื่อจะทำ quest เหล่านั้นได้
ช่วยรีบเข้าใจแล้ว พวกเราต้องการเป็นเพื่อนกับนักล่า quest rank D ที่รู้จักกันในนาม ราชาแห่งการเก็บผักล่ะ อย่าดันหน้าได้ไหม นักล่า quest คือนักทำ quest quest ในหน้านี้คือ quest จำพวกหาสมบัติหรือว่าหาของต่างๆ อากิโตะซังทำ quest ไว้เยอะเลยแล้วนะ เหลือแค่ quest ล่ามอน rank D เท่านั้น
ฮ่าฮ่า ผมทำเยอะขนาดนั้นเชียว ผมคิดว่าผมคงไม่มีทางเลือกแล้วสินะ
ใช่แล้ว
ถึง quest ล่ามันจะยากและผมทำได้แค่ quest เก็บของ แต่ผมก็เห็นด้วยกับงานครั้งนี้นะ
ขอโทษที่เร็วไปนะ แต่ว่าช่วยลงชื่อแล้วก็ประทับตาตรงนี้ด้วย เออมันก็แค่สัญญาทั่วไปนะ รีบๆทำได้แล้ว
เออผมอยากจะร่วมเข้าปาร์ตี้กับเธอก็เถอะ แต่ผมรู้สึกแหม่งๆกับการกระทำของเธอ ตอนนี้ก็แค่รอดูสถานการณ์ต่อไป เออ คือผมไม่มีสแตมป์นะ ขอเวลาอีกหน่อย
ใช้เลือดแทนก็ได้
แล้วทำไมต้องทำให้มันออกมาเยอะขนาดนี้ ทำอะไรนะ
เร็วเข้ากดมันลงไป
ไม่ มันจะต้องมีบางอย่างแปลกๆแน่ๆ
ไม่มีทางเลือกแล้วนะ เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
เฉพาะตอนนี้เท่านั้น กดมันตรงไหนก็ได้ตามต้องการเลย
ผมคือฮีโร่ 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 ผมคือ
โอเค ลงสัญญาเรียบร้อย
ผู้ชาย ถึงผมจะเป็นฮีโร่ แต่ผมก็เป็นผู้ชาย
เอาล่ะ ในสัญญาบอกไว้ว่า
อะ
กรุณาไปตายซะ อากิโตะซัง
ความตายอยู่ดีๆ ก็ได้โผล่เข้ามา
อย่าลืมกดไลค์ด้วยล่ะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ นี่ รีบๆกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยจะได้มีกำลังใจทำต่อ โอเคนะ
ขอขอบคุณ fan art ของทุกคนนะครับ สวยมากๆเลย